นี่หมอเพลงของเรา ไม่ธรรมดานะคะ หมอเพลงของเราเรามีการสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมกันมาอย่างต่อเนื่อง เรามีการจัดประกวดหมอเพลงโคราชชิงถ้วยพระราชทานกันทุกปี ปีนี้จะมีวันไหนนะคะ ติดตามได้ในเพจของ จังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวเราจะชวนท่านไป แล้วก็ที่สำคัญหมอเพลงที่เราพามานี่ไม่ธรรมดา มีชื่อเสียงระดับประเทศกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมาฟังฝีไม้ลายมือของหมอเพลงฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงกัน เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจ้ะ
Gentlemen, next we are going to see the cultural tradition show from Korat City. This is the Korat song are considered a great cultural heritage that reflects the costumes, traditions, and culture of Korat people.
และในช่วงเวลานี้นะคะ วิถีวัฒนธรรมล้ำค่า พัฒนาสู่ซอฟต์พาวเวอร์โคราช ขบวนวิถีวัฒนธรรมล้ำค่า ได้เคลื่อนขบวนเข้ามายังบริเวณด้านหน้าลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีค่ะ พร้อมด้วยหมอเพลงโคราชของเราทั้งสองท่าน จะได้ร่วมทำการขับร้องบทเพลงโคราชนะคะ ให้กับทุกท่านได้รับชมและรับฟังไปด้วยกันนี่คืออีกหนึ่งศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ยังคงถูกการสืบสานให้ยังคงอยู่ยืนยาวมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
โอ โอ ผมได้มาทำมาตามหน้าที่ โคราชมีดี และนางงามเอ่ยอวดวัฒนธรรมมา แห่เทียนโคราชเลิศลา แผ่นดินยาเลิศลำทุกท่านมีสุขอันประเสริฐมาชูเชิดพัฒนาไทย ขอบารมีคุณย่าโมมาเป็นโลป้องกันอย่ามีเหตุร้ายภัยผ่านมาจับจองปองกายจองปองกายถ้ามีอะไรมาปองเกินและอย่าได้ปองคืนนะ ปองเกินทุกท่านที่มาเดินสะดวกสะดมวันเหงมดึงสายสะได วัฒนธรรมไทยจงบริสุทธิ์ดุษฎี ขอต้อนรับและขับขานทุกท่านที่มาวันนี้เพลงเมืองยาโมโอทำนองให้ก้องกังวาน
โอ มาเอ แห่เทียนละพรรษานครราชสีมาอย่างดีจัดยิ่งใหญ่ไฟแสงสี ดอกนางามเอ่ยเครื่องเสียงอย่างดัง ขอขอบคุณท่านประธานเพลงพื้นบ้านได้มาว่าให้ฟังเทศบาลนครราชสีมาประดับประดาคือยังดาวยังเดือน ทุกภาคส่วนชวนมาใหญ่ไม่มีใครได้มายันก็ต้อนรับทุกๆท่าน สุราชสีมาที่ได้มาเยือน ราที่ได้มาเยือนหมอเพลงไม่เหมือนโลกมายาพึ่งด้วยบารมียา ยกขึ้นมายอง เวทีกลางตั้งประกาศชมเทียนทุกวัด ที่จัดประกวดเป็นซอฟต์พาวเวอร์เสนออวดดีเด่นเห็นประกาย โคราชถิ่นดินแดนธรรมที่สมนาม แผ่นดินไทยวัดวาอารามงดงามประเทืองรุ่งเรืองแผ่นดิน ทอง
นี่แหละค่ะคือเพลงโคราชขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ สมาคมเพลงโคราชวันนี้รวมตัวกันมาต้อนรับทุกๆท่านในงานแห่เทียนจังหวัดนครราชสีมาของเราขอบคุณหลายๆจ้าพ่อแม่พี่น้องหมอเพลงโคราชจ้า
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ นี่คือหนึ่งการแสดงในขบวนวิถีวัฒนธรรมล้ำค่าพัฒ